เหรียญนี้นะครับเขาเรียก เหรียญจปรหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะครับ จังหวัดเพชรบุรี ออกในปี 13 นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับใน สายหลวงพ่อแดงเลยนะครับ มีแยกบล็อกนะครับ มีบล็อกบางหลังขีดนะครับ มีบล็อกธรรมดานะครับ มีบล็อกหนาหลังขีดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ต่อโค้ดแดงบริเวณข้างหูหลวงพ่อ นะครับ บล็อกธรรมดานะครับ อยู่ในเกณฑ์สัก พันปลายๆนะครับ 1,700 1,800นะครับ อยู่ที่สภาพความสวย นะครับ แบบนี้นะครับพี่บี้ท่านใดพบเจอนะครับ หรือว่ามีอยู่ที่บ้านนะครับ ส่งมาขายแมนได้ เหรียญจปรหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปี 13 จังหวัดเพชรบุรี แมนยินดีรับเช่าครั